นิยายวาย คืนใจรัก บทที่ 1 หลายวันมานี้คนที่นิดเห็นหน้าบ่อยที่สุด เห็นทีจะเป็นคุณวนิดาพยาบาลสาววัยกลางคนคนนั้น กับคุณหมอภาคเจ้าของไข้ ส่วนคนอื่นๆ เขาไม่เห็น นิดกลายเป็นผู้ป่วยไร้ญาติโดยสมบูรณ์แบบ แม้แต่ตรันก็ไม่โผล่มาให้เห็นอีกเลย จนเขาเริ่มไม่แน่ใจว่า วันนั้นที่เขาเจอกับตรันก่อนหลับไป เป็นความจริงหรือความฝันกันแน่ คุณนิด นิดยิ้มรับเสียงหวานๆของหล่อน เธอมักจะใช้เวลาว่างแวะมาพูดคุยกับเขาอยู่บ่อยครั้ง ไม่นาน นิดกับคุณวนิดาก็คล้ายกับเป็นเพื่อนซี้ต่างวัยไปเสียแล้ว นอกจากหล่อนจะคุมเข้มอาหารที่ดีสำหรับการพักฟื้น ยังรวมไปถึงอาหารสำหรับดูแลร่างกายให้แข็งแรงด้วย นิดเป็นลูกคนเดียว เหล่าน้องๆในตระกูลก็ห่างเหิน เขาเลยทึกทักเอาเองว่า การมีพี่น้องต้องเป็นแบบนี้นี่เอง วนิดาวางจานผลไม้ที่ถือติดมือมาบนโต๊ะ เธอตั้งใจว่าจะมาฉลองการถอดเครื่องช่วยหายใจกับคนไข้สุดพิเศษของเธอซะหน่อย หลังจากลงมือถอดอุปกรณ์ต่างๆ ก็จัดการเลื่อนโต๊ะล้อเลื่อนมาตรงหน้าเด็กหนุ่ม แล้วดึงพลาสติกบางใสบนจานออก ฉลองค่ะ ผลไม้กินง่ายย่อยง่ายดีต่อสุขภาพ แคนตาลูป มะละกอ มะม่วง แตงโม พวกนี้คุณนิดทานได้ทั้งนั้นเลยนะคะ มีวิตามินเอช่วยสร้างเนื้อเยื่อ ทำให้แผลหายเร็ว และยังช่วยป้องกันการติดเชื้ออีกต่างหาก วันนี้เป็นแคนตาลูป ถ้าคุณนิดชอบอะไรเป็นพิเศษ บอกดิฉันได้เลยค่ะ นิดคิดเล็กน้อย ผมไม่ชอบมะละกอครับ ได้เลยค่ะ วนิดายิ้มกว้างมองดูคนไข้ที่หล่อแล้วว่าง่ายที่สุดเท่าที่เคยพบเจอมา ด้วยสายตาเอื้ออารี เห็นท่าทางกินแคนตาลูปของคุณนิดแล้ว หล่อนนึกอยากจะกลายร่างเป็นส้อมจริงๆ ในสมัยที่เด็กวัยรุ่นไม่มีสัมมาคารวะ พูดจาหยาบคาย คุณนิดเรียกได้ว่าเป็นเพชรเม็ดงามเลยทีเดียว หล่อก็หล่อกริยามารยาทก็ดี ถ้าไม่ติดว่าเป็นเด็กของคุณตรัน เธออยากจะลองคบเด็กหนุ่มต่างวัยดูสักครั้ง นิดกินไปได้ครึ่งหนึ่งถึงวางส้อมลง เขาพึมพำขอบคุณขณะที่รับทิชชู่จากมือหล่อน มาซับที่มุมปาก เป็นอีกครั้งที่วนิดาต้องจิกเล็บเข้าที่กลางฝ่ามือของตัวเอง เพื่อกดข่มความรู้สึกอยากจะกระโดดฟัดคนป่วย แม้อยากจะไปอวดแม่สาวๆที่ด้านนอกแค่ไหน แต่การถ่ายรูปคนไข้ไม่ใช่เรื่องที่ได้รับอนุญาต นอกจากผิดจรรยาบรรณแล้ว ยังผิดกฎของโรงพยาบาลอีกด้วย ยิ่งคนไข้ที่เป็นคนของคุณตรัน วนิดาคิดว่าให้พวกแม่สาววัยใสพวกนั้น จินตนาการเอาเองต่อไปนั่นแหละ ดีแล้ว คุณวนิดา คะ มีอะไรหรือคะคุณนิด นิดกระแอมไอเล็กน้อย ผมอยากเข้าห้องน้ำครับ เสียงเขาเบาหวิว วนิดายังคงมีรอยยิ้มกว้าง ผิวของเด็กหนุ่มขาวจัด พอเขินอายเพราะพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าเธอจึงขึ้นสีแดงจางๆไปทั่ว หนักที่จุดก็ตรงใบหูได้รูป ที่คล้ายว่าแดงจนร้อนลวก หล่อนเสนอตัวช่วยพยุงมาส่งจนถึงหน้าห้องน้ำที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก คุณวนิดาไม่ต้องรอนะครับ หล่อนทำหน้าสงสัย นิดถึงได้เอ่ยต่ออีกประโยค ผมปวดหนักอาจจะนานหน่อย คราวนี้ไม่ใช่แค่ใบหูแต่เป็นใบหน้าได้รูปที่ขึ้นสีจัดตามไปด้วย วนิดายิ้มกว้างกว่าเก่าชนิดที่ปากแทบถึงรูหู นี่ถ้าคุณนิดรู้ว่า ตลอดเวลาที่ไม่ได้สติ หล่อนนี่แหละเป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ไม่รู้ว่าจะอายจนแดงไปทั้งตัวเลยหรือเปล่า คนอะไร น่ารักชะมัด วนิดารับคำว่าจะออกไปก่อน ส่วนผลไม้ที่เหลือจะนำไปแช่ตู้เย็นด้านนอกไว้ให้ ประตูห้องน้ำปิดลงแล้ว แต่นิดยังไม่ขยับไปไหน เขาใช้มือหนึ่งข้างเกาะประตู อีกมือหนึ่ง ยึดเสาน้ำเกลือเอาไว้ รอจนไม่ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวด้านนอกแล้ว จึงได้ถอนหายใจออกมา การพูดเรื่องปวดหนักปวดเบากับผู้หญิงนี่ เขาไม่เคยทำมาก่อนเลยจริงๆ แม้จะพูดไปเพราะโกหกก็เถอะ แต่ใบหน้าของเขาก็ยังร้อนไม่หายอยู่ดี นิดข่มความรู้สึกกระดากอาย แล้วกวาดสายตามองหาสิ่งที่ต้องการ ทว่าเพียงแค่เงยหน้าก็พบได้ทันที เพราะเป็นห้องพัก ระดับสูง กระจกที่ติดอยู่จึงมีความสูงจากพื้นจรดเพดาน ขอบกระจกเป็นเรซินฉลุลายทันสมัย แต่สิ่งที่ทำให้นิดชะงักค้างไป ไม่ใช่ความหรูหราของตัวกระจก แต่หากเป็นใครคนนั้นที่สะท้อนฉายอยู่ต่างหาก เด็กหนุ่มคนนั้นอายุไม่เกิน20 เรือนผมหยักโศกสีน้ำตาลเข้ม ในตาสีน้ำตาลอ่อนกว่าเล็กน้อย เครื่องหน้าหล่อเหลาเด่นชัดคือสีผิวที่ขาวราวกับชาวตะวันตก และยามที่เขาเหยียดริมฝีปากออกเป็นรอยยิ้ม ลักยิ้มที่ข้างเดียว บนแก้มขวานั้นยิ่งโดดเด่น ลักยิ้มที่คุณวนิดาชอบหยุดสายตามองตลอด ยามที่สนทนากับเขา เมื่อครู่หล่อนก็หยุดสายตาอยู่นาน เขาถึงได้คิดอยากจะมองรอยนั้นให้เห็นกับตา ทีแรกนิดคิดว่าอาจจะเป็นรอยแผลเป็นจากอุบัติเหตุครั้งนั้น แต่ความจริงแล้ว มันคือลักยิ้มจริงๆ และคนตรงหน้านี้ ไม่ใช่เขา นิดค่อยๆลากเสาน้ำเกลือเข้าไปใกล้ เขาเอื้อมมือลองแตะไปบนกระจก เงาล่างของเด็กหนุ่มก็กระทำในสิ่งเดียวกัน ปลายนิ้วของเขาสัมผัสพื้นเรียบเย็น แต่ไม่ได้เย็นไปกว่าความรู้สึกที่เขามีอยู่ในตอนนี้ นิดลองหลับตานับ1 ถึง 100แล้วลืมตาขึ้นมา เด็กหนุ่มคนนั้นยังคงมองมาที่เขาเหมือนเดิม เขายิ้ม เด็กหนุ่มก็ยิ้ม นิดผงะถอย ก้มลงมองมือของตน อย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา ตอนนี้เองที่เขาสังเกตเห็นรอยรัดข้อมือของโรงพยาบาล บนข้อมือซ้าย บนนั้นพิมพ์ด้วยตัวอักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีชื่อ นามสกุลและอายุ รวมอยู่อย่างครบถ้วน นิด พงสุระ อายุ 18 ปี ไม่ใช่ นิดสุมาน แต่เป็นนิด พงสุระ ร่างสูงโปร่ง ล้มคว่ำ ลากให้เสาน้ำเกลือล้มกลิ้งลงมาด้วย นิดไม่สนใจเข็มน้ำเกลือที่หลุดออกจากข้อพับจนเลือดไหลอาบ เขามองชื่อบนข้อมือสลับกับใบหน้าในกระจกไปมา เรื่องนี้มันเหลือเชื่อเกินไป นี่ เขาเข้ามาสิงร่างของคนอื่นหรอ เขาตายไปแล้ว และเข้ามาสิงสู่ร่างกายคนอื่นหรอ ประตูห้องน้ำที่ล็อกอยู่ถูกเคาะ 2-3 ครั้ง ทว่านิดไม่ได้ยินเสียงเหล่านั้นแม้แต่น้อย เขานั่งเบิกตาโพลงอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงราวกับว่ามันย้ายตัวเองจากอกด้านซ้าย มาอยู่ที่ลำคอ นิดโก่งคออาเจียนออกมาอย่างสุดกลั้น ทรมานเสียจนคิดว่าตัวเองกำลังจะตายอีกครั้ง แม้จะอาเจียนออกมาจนหมดแล้ว นิดก็ยังไม่สามารถหายใจเข้าลึกได้อยู่ดี เขาพยายามยันกายลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเล แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น เงาที่สะท้อนก็ยังไม่เปลี่ยนไป นิดเกาะผนังห้องน้ำยืนมองอยู่ตรงนั้น ความกลัว ความตื่นตกใจ วิ่งพล่านอยู่ภายใน ขณะที่ประตูห้องน้ำถูกกระแทกจนเปิดพลั่วออก นิดจำได้ว่าเขาหันกลับไปมอง แต่เขาจำไม่ได้ว่าตัวเองเอื้อมมือออกไปหาอีกฝ่าย ทั้งยังเอ่ยเรียก ตา ตรันมองนิ่งไปยังร่างโป่ง เขาแข็งค้างเมื่อเห็นเงาของใครอีกคนซ้อนทับขึ้นมา ชั่วขณะที่ลังเลว่าควรจะเอื้อมมือไปรับมือขาวนั่นมาดีหรือไม่ ร่างคนป่วยก็ทรุดฮวบ เขาผวาเข้าไปรองรับด้วยสัญชาตญาณ ตรันใช้เข่าข้างหนึ่งยันพื้นเอาไว้ ส่วนอีกข้างหนึ่งชันขึ้นรองรับแผ่นหลังของคนป่วย มือของเขาโอบรอบเอวได้รูป และประคองช่วงไหล่ ใบหน้าของเด็กหนุ่มขาวซีด แขนขวาที่เข็มน้ำเกลือหลุดออกไป อาบไปด้วยโลหิตสีแดงสด ตรันมองคนตัวอ่อนในอ้อมแขนด้วยสายตาราบเรียบ เขากำลังจะเรียกคนสนิทให้มารับตัวไป แต่กลับได้ยินเสียงพึมพำดังขึ้นซะก่อน ตา นิดกลัว ในตาคมกล้าฉายแววเย็นเยียบขึ้น ตรันขบกรามกอด แล้วกระชากร่างหมดสตินั้นออกมาเผชิญหน้า เธอพูดอะไร ฉันถามว่าเธอพูดอะไร เขาเขย่าร่างของเด็กหนุ่มแรงๆ พลางตวาดก้อง เสียงของเขาดุดัน ยิ่งอยู่ในห้องน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ปิด เสียงยิ่งดังมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว สุชาติคนสนิทของเขาแม้จะยืนห่างออกไป แต่ก็ได้ยินเสียงชัดเจน ชายวัยกลางคนเหลือบมองเจ้านายแล้วถอยห่างออกมาอีกก้าวหนึ่ง ตรันจ้องเขม็ง เขาถามแต่ไม่ได้คำตอบ เด็กหนุ่มหมดสติไปแล้ว มีหรือที่จะตื่นขึ้นมาตอบเขาได้ เขาปล่อยร่างนั้นลงกระแทกพื้นอย่างไม่ใยดี ก่อนจะผลุนผลันออกไป ลืมเรื่องที่ตั้งใจจะมาจัดการจนหมด สุชาติรู้หน้าที่ของตนเองดียิ่ง เขารอจนประตูห้องปิดสนิท ถึงเดินเข้าไปอุ้มร่างของเด็กหนุ่มขึ้น จัดการกดปุ่มฉุกเฉิน ไม่นานพยาบาลและหมอก็กลูกันเข้ามา สุชาติยืนรอผลตรวจอย่างใจเย็น แค่เด็กของนายคนหนึ่งเท่านั้น เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องห่วงใย สายตาที่ทอดมองร่างบนเตียงจึงราบเรียบ ไร้ความรู้สึก หมดสติไปเท่านั้นครับ ส่วนอื่นไม่มีปัญหาอะไร ครับ หมอหนุ่มเหลือบมองคนบนเตียง แล้วไม่ให้ความเห็นเพิ่มอีก เมื่อจัดการใส่สายน้ำเกลือเข้าที่แขนอีกข้าง รวมถึงทำแผลที่ฉีกเสร็จแล้ว ก็จากไปทันที สุชาติยืนอยู่อีกครู่หนึ่งจนแน่ใจว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงได้กลับลงมาที่ด้านล่าง ทันทีที่ปิดประตูฝั่งข้างคนขับเรียบร้อย เขาก็เอ่ยรายงานความเป็นไป ไม่มีอาการน่าเป็นห่วงครับ ตารันไม่ได้ตอบรับในทันที เขาจมอยู่ในห้วงความคิดของตนอยู่เป็นนาน สุชาติเหลือบมองพิชิตคนขับรถอย่างขอความเห็น อีกฝ่ายสบสายตาและส่ายหน้าไปมาเล็กน้อย พอไม่เป็นที่สังเกตของเจ้านายด้านหลัง พวกเขาได้แต่นั่งหายใจเข้าหายใจออกอยู่เช่นนั้น จะว่าเคยชินแล้วก็ใช่ แต่จะว่าไม่เคยชินก็ไม่เชิง ตารันไม่ได้แสดงอาการเช่นนี้บ่อยนัก ท่าทางในห้องน้ำเมื่อครู่ นับได้ว่าชายหนุ่มหลุดกริยาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี สุชาติหวนคิดถึงภาพของเจ้านายในห้องน้ำแล้ว ลอบระบายลมหายใจออกมา ออกรถ ในที่สุดก็ได้ยินเสียงสวรรค์สักที สุชาติ พรุ่งนี้มาจัดการเรื่องที่เหลือด้วย ครับ คงถึงเวลาหาเด็กหนุ่มคนใหม่แล้ว คนบนเตียงนอนกระสับกระส่าย คิ้วเรียวได้รูปขมวดมุ่น แทบจะเป็นปม ก่อนที่ร่างทั้งร่างจะกระตุกเฮือก นิดลืมตาโพลงหอบหายใจหนัก จนแผ่นอกเคลื่อนที่ขึ้นลงอย่างเห็นได้ชัด เขามองฝ้าเพดานที่สะท้อนแสงไฟสีส้มจากระเบียง พลางหายใจเข้าลึก เป็นนานกว่าที่จะปรับระดับลมหายใจของตนเองได้ นิดกวาดสายตามองไปรอบห้องแล้วหลับตาลง เขานึกอยากจะไปมองตนเองให้ชัดอีกครั้ง แต่เหนื่อยล้าเกินกว่าจะทำอย่างนั้น นิดเลือกที่จะนอนนิ่ง เรียบเรียงความคิดของตนเงียบๆ เขาตายไปแล้ว ตายไปแล้วจริงๆ ความจริงนี่เป็นสิ่งแรกที่นิดต้องยอมรับให้ได้ นอกจากเขาตายแล้ว ยังเข้ามาอยู่ในร่างของเด็กหนุ่มคนนี้อีก นิดหลับตาลองค้นความทรงจำของเจ้าของร่างก่อนจะค้นพบว่าไม่มีอะไรในนั้นเลย ดั่งคล้ายว่าวิญญาณเขาหอบเอาความทรงจำของตนเอง ฝังไว้ในร่างนี้จนเต็ม พอนึกถึงวัยเด็ก ภาพของวังสุมาลาก็ปรากฏขึ้น เขาเกิดและโตที่นั่นจนเรียนจบมัธยมปลาย ก่อนที่คุณปู่จะส่งเขาไปเรียนปริญญาต่อที่ลอนดอน หลังจากที่เรียนจบถึงกลับ เขายังจำได้ดีว่าห้องของเขาอยู่บนชั้น3ของตึกกลาง อยู่ใกล้กับห้องของคุณปู่มากที่สุด ก่อนตายนิดยังคิดว่าที่ห้องของตนอยู่ติดกับคุณปู่นั้น เพราะเป็นหลานรักของท่าน แต่ความจริงแล้ว เขาแค่ต้องอยู่ในสายตาของท่านเสมอ เพื่อที่จะจัดการได้ หากเขาออกนอกขอบเขตที่ท่านวางไว้ นั่นเป็นสถานที่กักขังที่เขาคิดว่าเป็นบ้านมาตลอด คิดถึงตรงนี้บางทีการที่เขามาอยู่ในร่างของนิด คนนี้แบบนี้ก็ไม่ต่างจากการเกิดใหม่นัก แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เขาไม่ต้องตัดขาดจากคุณปู่และตระกูลสุมาน เพราะเด็กคนนี้ไม่มีทางมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาแน่นอน คงเหลือเพียงตารันเท่านั้น ความสัมพันธ์ของนิดกับตารันคงไม่ใช่เพื่อน และยิ่งไม่ใช่คนรัก เพราะอีกฝ่ายถูกยิงนอนพังภาพอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบสัปดาห์ นิดกลับเห็นชายหนุ่มมาที่นี่แค่2 ครั้ง ฉับพลันนั้นเสียงของคุณวนิดาในวันแรกที่เขาฟื้นคืนก็ดังขึ้น เด็กของคุณตรันนี่นะ จะหน้าตาขี้เหร่ได้หรือ คนในปกครองเหรอ ไม่สิ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงต่างตอบแทนมากกว่า แบบนี้ทุกอย่างก็จบง่ายเสียยิ่งกว่าง่าย นิดมั่นใจว่าตารันสามารถตัดเด็กคนนี้ทิ้งได้ทุกเมื่อ แต่ที่ยังมาเยี่ยมเยียนอาจเป็นเพราะก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่เลวนัก นิดอาจจะช่วยตารันเอาไว้ เขาคาดเดาในทางที่พอเป็นไปได้ นิดจมกับความคิดของตัวเองอยู่อย่างนั้น เขาหลุดจากภวังค์อีกครั้งก็พบว่าไฟสีส้มตรงระเบียงดับลงไปแล้ว เด็กหนุ่มยันกายลุกขึ้นนั่ง มองแสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาภายในห้อง จนสว่างไปด้วยแสงสีขาวนวลของพระอาทิตย์ยามเช้า วันใหม่เริ่มขึ้น นิดคิดว่าชีวิตใหม่ของเขาก็เริ่มขึ้นเช่นกัน ชีวิตที่ไม่มีตระกูลสุมาน ชีวิตที่ไม่มีตารัน เสียงเปิดปิดประตูดังขึ้น เรียกให้นิดหันกลับไปมอง เมื่อเห็นว่าเป็นใครนิดก็อดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ สุชาติ แปลกใจได้พักหนึ่งเขาก็เข้าใจ สุชาติเป็นคนสนิทของตารัน การที่อีกฝ่ายมาปรากฏตัว ทั้งที่ยังเช้าอยู่มากคงเพราะมีเรื่องสำคัญ และเรื่องสำคัญที่ว่าคงไม่พ้นการเขี่ยนิดออกไปจากวงโคจร สุชาติหลีตามองเด็กหนุ่ม สุชาติเหรอ เด็กหนุ่มคนนี้นับวันจะยิ่งไร้มารยาทขึ้นทุกที เขานึกอยากจะสั่งสอนเสียบ้าง ทว่าไม่มีความจำเป็นต้องทำอย่างนั้น สุดท้ายจึงก้าวเข้าไปใกล้ แล้วรีบจัดการธุระทั้งหมดเสีย นี่ของเธอ นิดมองถุงซิปใสที่ยื่นมาตรงหน้าแล้วรับ ขอบคุณครับ สัญญาของเราสิ้นสุดลงแล้ว นี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เธอจะได้ บนเช็คเงินสดนั้นเขียนตัวเลขไว้ไม่มากไม่น้อย 300,000 บาท ไม่ใช่เงินที่มากมายสำหรับนิด แต่เป็นเงินที่เพียงพอที่จะทำให้นิดคนนี้ตาลุกวาว สุชาติสังเกตท่าทีของเด็กหนุ่ม รอที่จะได้เห็นท่าทางหิวกระหาย ทว่าจนมือขาวรับเช็คเงินสดไปแล้ว ก็ยังไม่มีร่องรอยใดๆบนใบหน้าหล่อเหลานั่นเลย แปลก แปลกอย่างไรสุชาติบอกไม่ได้ รู้แต่ว่าแปลก นิดไม่ควรมีท่าทีเช่นนี้ เด็กหนุ่มสงบเกินไป สงบเสียจนเขากระหวัดถึงใครอีกคนที่มีท่าทางเช่นนี้อยู่เสมอ ขอบคุณครับ ต่อจากนี้เธอคงรู้ตัวว่าต้องทำยังไง ครับ ไม่ต้องรอให้สุชาติกำชับ นิดก็คิดว่าตนเองไม่มีทางเสนอหน้าไปเจอกับตรัน เป็นครั้งที่สาม จบกันแบบนี้ก็ดีแล้ว เขาไม่แค้น ไม่โกรธ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่หรือตรัน ทุกคนมีสาเหตุของการกระทำของตนเอง ทั้งนั้น แต่นิดไม่อยากรับรู้เรื่องของพวกเขาอีกต่อไป ไม่ว่าจะเพราะอะไรที่คุณปู่ทำแบบนั้น จะเพราะเหตุใดที่ตรันหักหลังเขา เรื่องพวกนั้นมันควรจบไปพร้อมกับลมหายใจของเขาแล้ว เขาได้โอกาสเกิดใหม่ ไม่ควรใช้เวลาไปกับคนเหล่านั้น นับจากนี้ นิดจะรักตัวเองให้มาก มากกว่าที่รักพวกเขาทั้งสองคนรวมกันซะอีก วันนี้เธอกลับบ้านได้ ฉันจะให้คนขับรถรออยู่ เตรียมตัวเสร็จก็ลงไปได้ รถจอดอยู่ที่ช่อง 2A ครับ เธอมีคำถามอะไรอยากถามหรือไม่ สุชาติทิ้งคำถามปลายเปิดไว้เช่นเคย นี่เป็นนิสัยที่แก้ไม่หายของเขา นิดเองก็รู้ดีถึงได้หลุดยิ้มออกมา พลางพึมพำเสียงเบา ว่าแล้วเชียว เขากำลังจะส่ายหน้า ทว่ากลับคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ซะก่อน นิดยกมือขึ้นสัมผัสบริเวณที่ถูกยิง ฉัน นิดชะงักไปเล็กน้อย ผมถูกยิงได้ยังไงครับ สุชาตินิ่งมอง เรื่องนี้จะตอบง่ายก็ง่าย ยากก็ยาก แต่เขารู้ว่าตอบตามจริงไม่ได้ คงไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อภาพลักษณ์ของผู้เป็นนาย หากอีกฝ่ายรู้ว่าถูกคุณตรันดึงมาเป็นโล่กันกระสุน มีเรื่องนิดหน่อย เธอถูกลูกหลง หรอครับ อย่างนี้นี่เอง สุชาติโกหกไม่เก่งเหมือนเคย นิดรู้ระดับความใจดำของผู้ชายคนนั้นดี เขาบังคับมุมปากไม่เผยรอยยิ้มเยาะหยันเอาไว้สุดความสามารถ เด็กหนุ่มอย่างนิด คงไม่มีทางโผล่เข้าไปหาวิถีกระสุนเองเป็นแน่ ที่ถูกยิง ถ้าไม่เซ่อซ่า ก็คงถูกดึงเข้าไปนั่นแหละ นิดให้น้ำหนักข้อสันนิษฐานข้อที่สองมากกว่า สุชาติยืนอยู่อีกครู่หนึ่ง เมื่อไม่เห็นว่าเด็กหนุ่มจะถามอะไรเพิ่มเติมก็หมุนตัวกลับออกไป ไม่มีคำลาหรือคำอวยพรอย่างที่คนทั่วไปพึงกระทำ นิดเองก็ไม่ได้ใส่ใจ เขาเปิดถุงซิปที่สุชาติให้มา หยิบเอากระเป๋าสตางค์ออกมาก่อนเป็นอันดับแรก กระเป๋าหนังแบนหรูเปื้อนเลือดเป็นวงกว้างไม่น่าดู ในนั้นมีบัตรประชาชนและบัตรเครดิตอยู่หลายใบ แต่ไม่มีบัตรที่นิดมองหา เด็กคนนี้ไม่ได้เรียนหรอ อายุ 18 อย่างไรก็เพิ่งจะจบมัธยม ถ้ายังไม่เข้ามหาลัยก็ควรจะมีบัตรนักเรียนอยู่บ้าง แต่ในกระเป๋าสตางค์ไม่มีบัตรนั้น นอกจากนี้เงินในกระเป๋าก็ยังน้อยเสียจนน่าอนาถ 40 บาทนี่กินข้าวได้กี่มื้อ นิดเลิกให้ความสนใจแล้วเปลี่ยนไปหยิบเอาวัตถุสี่เหลี่ยมสีดำขึ้นมา ไม่ทันที่จะทำอะไรมันก็สว่างวาบขึ้นซะก่อน เขาขมวดคิ้วมุ่น ไม่คุ้นตากับของในมือนัก นิดจับมันพลิกไปมาก่อนจะพบว่านี่อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือ รูปปลากัดนั่น ขยับไปมาตามที่เขาจับเอียงซ้ายเอียงขวา นอกจากนี้ยังมีวันที่แล้ว แสดงเวลาอยู่บนนั้น เพิ่งจะ7 โมงเช้า วันที่10 สิงหา นิดนิ่ง อึ้งค้าง เขาจำได้ว่าวันที่เขาตายคือวันเกิดของตารัน วันที่31 ตุลา แต่นี่คือวันที่10 สิงหา เขาย้อนเวลากลับมาหรอ หรือว่า เสียงเคาะประตูดังขึ้น คุณวนิดาไม่ได้สังเกตสายตาตื่นตะลึงของคนไข้ หล่อนเคาะประตูลวกๆ แล้วโผล่หน้าเข้ามาทักทายด้วยเสียงใส น้ำเสียงของหล่อนแสนจะเสียดาย ขณะที่เอ่ยถามถึงเรื่องที่รู้อยู่แล้ว คุณนิด วันนี้จะออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอคะ คุณวนิดา คะ เธอรวบผ้าม่านเข้าหากัน ผูกด้วยสายรัดแล้วหันกลับมามองเด็กหนุ่ม ปีนี้ ปีอะไรครับ ปีนี้เหรอคะ นักษัตรหรือคะ 2560 ก็ปีระกาค่ะ มะเมีย มะแม ปีที่แล้วปีวอก ดิฉันชงเต็มๆเลยล่ะค่ะ ปีนี้ดีขึ้นหน่อย เป็นปีระกา คุณนิดดูดวงอยู่เหรอคะ หล่อนเอ่ยกลัวหัวเราะ ไม่ได้ติดใจสงสัยเพราะในมือนิดยังคงถือโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอยู่ สมัยนี้ใครๆก็ดูดวงผ่านแอปพลิเคชันกันทั้งนั้น นิดแทบจะลืมหายใจ 2560 เขาเรียนจบกลับมาไทยปีค.ศ. 2009 เป็นพ.ศ.ก็ 2552 แต่ปีนี้ 2560 หรือว่าเขาจะฟังผิดไปนะ เขาข่มอาการสั่นแล้วตัดสินใจถามให้ชัดขึ้น ปีนี้ค.ศ.อะไรเหรอครับ 2017 ค่ะ 2017 8 ปี เขาตายไปแล้ว และตายไป8 ปีแล้วด้วย แล้วทำไมถึงเพิ่งจะกลับมาเอาตอนนี้เนี่ย